สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับต๋งต๋งเซลอีซูซุเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุสยามซิตี้นะครับสาขาสำโรงนะครับ วันนี้ผมเตรียมตัวที่จะส่งมอบรถรุ่นคันนี้นะครับ จะเป็นตัวรุ่น isuzu ตัว D-MAX SPACECab นะครับ ตัวนี้จะเป็นรุ่น เอส ดี เอ นะครับ คันนี้นะครับโปรโมชั่นใช้หนึ่งรถเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูตัวรถกันว่าคันนี้ผมแถมอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับผมโอเคครับ
ไปเลย
แล้วก็มาถึงในส่วนของการดูตัวรถนะครับ ในส่วนของล้อแม็กนะครับ ลูกค้าท่านนี้เลือกที่ใช้เป็นล้อเดิมจากโรงงานนะครับ เป็นล้อกระทะนะครับ หรือถ้าคุณลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ สามารถเปลี่ยนเป็น ชุดแม็กได้เช่นกันนะครับ แล้วก็ในส่วนถัดไปนะครับ ตัวนี้ผมติดฟิล์มนะครับ ให้กับคุณลูกค้าด้วยเป็นฟิล์มเซรามิกนะครับ ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นความเข้ม หกสิบ รอบคันนะครับ ตัวนี้ก็คือภายในมองออกมาก็คือสว่างนะครับ แต่ภายนอกมองเข้าไปไม่เห็นเนาะ แล้วก็แดดไม่ร้อนนะครับ ต่อมานะครับ ในส่วนของคอกอ่ะตัวนี้คือผมแถมให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ อยู่ในโปรโมชั่น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ได้แบบนี้ไปเลย ก็คือจะเหมาะสำหรับกลุ่มอาชีพที่เป็นกลุ่มอาชีพรับเหมาหรือว่าค้าขายนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันข้างในนะครับ ว่ารถคันนี้เป็นยังไงบ้างนะครับผม โอเค ในส่วนของของแถมยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับ ผมแถมเป็นในส่วนของกล้องบันทึกหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ แต่ตัวเนี้ยผมยังไม่ได้ติดตั้งให้กับคุณลูกค้านะครับ เพราะว่าฟิล์มเพิ่งติดเสร็จนะครับ ยังไม่สามารถติดกล้องได้ โอเคครับผม
นะครับ
แล้วก็ในส่วนของโปรโมชั่นรถคันนี้นะครับ ใช้รถเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ คันนี้ลูกค้านะครับ ประกอบอาชีพเป็นรับเหมาก่อสร้างนะครับ จัดไฟแนนซ์เพียงแค่ สาม วัน และรับรถใน หนึ่ง อาทิตย์นะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับ ที่ มีปัญหาเรื่องไฟแนนซ์หรือกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องไฟแนนซ์นะครับ สามารถปรึกษาผมได้เลยต๋งต๋งเซลล์อีซูซุนะครับ อ่าหรือว่าโทรหาผมได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง ห้า เก้า ห้า สี่ สี่ หก สี่ นะครับ หรือว่าจะมาหาผมได้ที่โชว์รูมอีซูซุสยามซิตี้นะครับ สาขาสำโรงนะครับ เปิดบริการทุกวันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้ผมจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าไปแล้วครับ สวัสดีครับ